สวัสดีครับ กับผมร้อยตำรวจตรีสวองจันทบูรณ์ ตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการฝึกพิเศษกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ปฏิบัติหน้าที่ ครูฝึกกองร้อยที่สอง รับผิดชอบหมวดวิชายุทธวิธีตำรวจ จากประสบการณ์การฝึกวิชายุทธวิธีตำรวจ เราจะแบ่ง การเรียนการสอนออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่ให้ความรู้ความเข้าใจ แก่ ผู้เรียนนะครับแล้วก็ส่วนที่สอง เป็นการสร้างทักษะ ในการฝึก แล้วก็ส่วนที่สามซึ่งเป็นส่วนสำคัญกับการสร้างความชำนาญและก็ความเข้าใจ ในการปฏิบัติหน้าที่นะของผู้รับการฝึก เมื่อเขา ได้ฝึกนะจบ เขาก็จะนำทั้งหมดไปใช้ชีวิตประจำวันของเขา เราจะเห็นได้ว่า นะครับการฝึกที่ผ่านมา จำนวนนักเรียนเนี่ยมีค่อนข้างมากแล้วก็เนื้อหาใน วิชายุทธวิธีตำรวจเนี่ยนะมากเช่นเดียวกันนะครับทำให้เกิดปัญหา การสอน นะล่าช้า นะครับแล้วคิดว่า ถ้ายังไม่แก้ปัญหาจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนรู้ นะจาก ครูได้หมด นะครับและโดยเฉพาะ ตัวครูเองนะครับก็ เห็นปัญหาแล้วก็ พยายามทำนวัตกรรมขึ้นมานะครับเพื่อ แก้ปัญหา ในการเรียนที่ล่าช้า